องชาวลำปางที่เคารพครับ ได้ยินเสียงไหมครับ แล้วทำไมผมไม่ได้ยินเสียงพี่น้องเลยครับ ด้วยความยินดีนะครับที่วันนี้คณะของพรรคเพื่อไทย นำมาโดย แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสินมาพบกับพี่น้องตรงนี้แล้วครับ อีกสักครู่หนึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็จะมาพบกับพี่น้องด้วย มาวันนี้ ตรงๆครับพูดกันหน้าวัดนี่แหละ เพื่อจะได้เข้าใจว่าเป็นการพูดความจริงว่ามาหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยครับ หาเสียงให้เบอร์3จรัสฤทธิ์จันทรสุรินทร์หาเสียงให้เบอร์29พรรคเพื่อไทยกาทั้งสองใบให้แลนสไลด์ครับ วันนี้ผู้อาวุโส ท่านพินิจจันทรสุรินทร์ขวัญใจพี่น้องชาวลำปางก็อยู่นี่ ท่านไพโรจน์โลสุนทรผู้อาวุโสคนก็อยู่นี่ครับ เมื่อไรก็ตามที่ไพโรจน์โลสุนทรและพินิจจันทรสุรินทร์ปรากฏตัวพร้อมกันก็เป็นอันว่ายกจังหวัดลำปางแน่นอนครับ พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยประกาศแนวทางนโยบายชัดเจน จะทำให้พี่น้องพ้นจากสภาพเป็นหนี้เป็นสินและพ้นจากความยากจนภายใน4 ปีนับจากเป็นรัฐบาลเป็นต้นไป ใครเป็นหนี้ยกมือ ไม่น่าเชื่อ นึกว่ามาอยู่หน้าวัดรวยกันหมดแล้ว พี่น้องครับ ใครเป็นหนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลพักหนี้เกษตรกรให้3 ปีไม่มียังไม่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกครับ ประการที่สอง พี่น้อง เดี๋ยวคุณเศรษฐาจะมาบอกว่า เพื่อไทยเป็นรัฐบาล คนไทยอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไป จะได้อะไรครับ เสียงเบาแสดงว่าไม่ค่อยเต็มใจไม่ค่อยอยากได้ จะได้อะไรครับ อยากได้ไหม เดี๋ยวคุณเศรษฐาจะพูดชัดๆให้ฟัง พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ค่าไฟ ค่าน้ำมันค่าแก๊สลดราคาทันที ยาเสพติดปราบปรามเด็ดขาดให้หมดไป ยาบ้าต้องหมดไปกัญชาต้องห่างไกลมือลูกหลานเยาวชน ยังไงนะครับ อ๋อ พี่น้องเขาบอกว่าเขาชอบใจมาก เพราะว่า ทุกวันนี้ของแพงทุกอย่าง ปุ๋ยแพงยาแพงมาม่ายังแพงแต่ยาบ้าถูกลงถูกลงทุกวันทั่วประเทศไทย เพื่อไทยเป็นรัฐบาลพี่น้องครับ ที่ดินทำกินของพี่น้อง จะเร่งพิสูจน์สิทธิ์และจัดสรรที่ดินทำกินให้ประชาชนมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย50 ล้านไร่คือเป้าหมายของรัฐบาลเพื่อไทย อย่างนี้เอาหรือไม่เอา เลือกพรรคไหน เบอร์อะไร ครับเริ่มงงเบอร์กันแล้วครับ บางคนตะโกน29บางคนตะโกนเบอร์3บางคนหันไปเจอรถแห่พี่พินิจ7เข้าไปอีก พี่น้อง จำไม่ยากจำไม่ยากบางคนเป็นห่วง ว่าเบอร์มันไม่เหมือนกันระหว่างเบอร์พรรคกับเบอร์เขตประชาชนจะสับสนหรือเปล่าแต่ใจผมนี่ไม่เคยห่วงเลยเพราะไม่ว่าจะสลับเบอร์สลับกากันยังไงถ้าหัวใจอยู่กับเพื่อไทยพี่น้องก็หาเจอถูกไหมครับ พี่น้องก็กาได้ใช่ไหมครับ เบอร์พรรคกาเบอร์ เบอร์พรรคกาเบอร์ เบอร์เขตนี้กาเบอร์ นานแล้วจะไม่แลนสไลด์ได้ยังไง มีคนเขาบอกว่า ไอ้ตอนนี้ ถามก็แลนสไลด์ละ แต่พอใกล้เลือกตั้งเกิดพรรคอื่นมาหาแล้วเอาตังมาให้เอาหรือไม่เอา นั่น พูดหน้าวัดจะหลอกกันให้ดีใจบ้างก็ไม่ได้ พูดมาซะเต็มคำเชียว ตอบผิดหรือเปล่า เลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน แล้วถ้าพรรคอื่นเอาตังมาให้เอาไหม ยังเอาอยู่ แต่ถ้าเอาตังเขาแล้วเขาบอกให้เลือกเขาเลือกไหม เลือกไหม จะเลือกเบอร์อะไร แตกอ่ะ อ้าวพี่น้อง ถ้าอย่างนั้น ใครเอาตังมาให้แต่ถ้าจะเลือกก็เลือกเพื่อไทยงั้นเอาตังไปโลดไม่มีปัญหา เห็นว่า พี่ไพโรจน์กับพี่พินิจหันมายักคิ้วบอกพูดถูกแล้วไอ้น้องมึงว่าไป พี่น้องครับ วันนี้ สถานการณ์การบ้านการเมือง มันมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วครับ ให้เด็ดขาด ให้เป็นหนึ่งเดียว ให้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกลับกลาย เพราะ ถ้าเลือกพรรคอื่น จะได้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเลือกเพื่อไทยจะได้คนพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน พี่น้องครับ อีกสักครู่หนึ่ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะเดินทางมาพบปะกับพี่น้องที่นี่ แต่ผมเข้าใจว่า ในเวลา ที่เรากำลังจะต้องมีภารกิจกันต่อ เดี๋ยวจะไปแม่ทะ เดี๋ยวจะไปในเมืองลำปาง ดังนั้น เราพบกับ คนที่จะเป็น ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเลยดีกว่า บางคนถามว่า ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยมีคนเกือบ70 ล้านคนแต่ไม่เกิน3คนครับที่จะเป็นและหนึ่งในนั้นคือคนนี้เศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยครับ